ก็เห็นของคุณจารึกโพสต์อยู่ใน YouTube อะนะฮะ ก็ไปดูอยู่ในหลาย ๆ คลิปแล้วก็เจอของคุณจารึกก็ต้องการแบบนี้ถ้าเราแต่งเองอาจจะไม่มีไอเดียนะฮะ ทีนี้เขาก็แต่งมาก็โอเคไม่เยอะกำลังพอดีพอดีสำหรับวัยผมอะนะฮะ <laughs> แล้วก็นำส่งก็ตามเวลาแล้วก็ตรงปกทุกอย่าง ก็ขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณครับ
ครับโอเคครับตรงปกกับที่เห็นในคลิปครับผม <laughs> โอเคเลยครับ
ครับสวัสดีครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมนะครับจะมาส่งมอบนะครับรถนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับผมวันนี้นะครับผม เป็นวิวสวยๆเลยนะครับ ผมนะครับมาส่งรถที่ระนองนะครับผมแต่ทีเนี้ย มันมีฝนตกนะครับแล้วทีเนี้ยผมเลยมีการมาล้างรถนะครับผมก่อนส่งมอบนะครับผมเราล้างใหม่เลยนะครับ ทั้งที่นะครับเราล้างที่โชว์รูมแล้วนะครับผมทีเนี้ยส่งมา บ้านลูกค้านะครับพอดีฝนมันตกด้วยนะครับตลอดทางเลยผมก็เลยทำการล้างใหม่นะครับอยู่ที่คาแคร์นะครับผมเราจัดให้ใหม่ครับรถใหม่เลยนะครับผม ล้างขัดเคลือบสีให้ใหม่นะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวนี้นะครับมันแต่งอะไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับผมเบื้องต้นนะครับที่เราดูนะครับผมคือตัว Ford Everest Titanium Plus ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว 4x4 Bi Turbo นะครับผม213 แรงม้านะครับผม500 แรงบิดนะครับตัวนี้กำลังขับดีมากเลยครับขึ้นเขานะครับผมมาที่ระนองนะครับดีมากเลยนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็ในระบบช่วงล่างนะครับเป็นวัดลิงก์นะครับความมั่นใจนะครับในการเข้าโค้งนะครับการโค้งนะครับ มั่นใจนะครับเข้าโค้งนะครับการขับขี่ปลอดภัยนะครับผมด้วยถุงลมนิรภัย7จุดนะครับตัวนี้นะครับผมแล้วมีระบบนะครับเทคโนโลยีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับผมหรือว่าการ Lane Keeping นะครับการออกนอกเลนนะครับแล้วก็ จับคนเดินถนนนะครับผม แล้วก็เทคโนโลยีล้ำๆนะครับผมมีการ โหมดการขึ้นเขานะครับทางลาดชันนะครับมีหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันบ้างนะครับวันนี้นะครับตัวนี้นะครับแต่งกระจังหน้านะครับเป็นแบบแรปเตอร์เลยนะครับเป็นแล้วก็มีล้อครับล้อจะเป็น Full L นะครับผม ส่วนลายของล้อแม็กนะครับเป็นลายวาเปอร์นะครับผมลายวาเปอร์นี่กำลังฮิตเลยนะครับผมคันนี้นะครับ ลูกค้ารอนะครับลายวาเปอร์ตอนนี้ขาดตลาดนะครับรอนะครับก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผมที่นะครับ ให้ความมั่นใจนะครับผมกับผมจารึกนะครับ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผม เดี๋ยวจะได้ส่งมอบแล้วนะครับล้างรถพอดีนะครับล้างเสร็จก็เลยขอมารีวิวก่อนเดี๋ยวจะไปส่งมอบลูกค้าเดี๋ยวจะ ไม่ทันนะครับผม ตัวนี้นะครับผมตัว ไฟหน้านะครับไฟหน้าตัวนี้จะไปเป็น Bi LED Projector นะครับผมซึ่งมาจากโรงงานเลยครับจะมี Daytime วิ่งด้วยนะครับผมเป็นลายเส้นนะครับผมแล้วก็มีลูกแก้วนะครับ ชุดครอบก็เหมือนเดิมนะครับผมชุดครอบนะครับจะทำเป็นสีดำด้านนะครับ กระจังหน้านะครับ Ford FORD ตัวนี้นะครับจะเป็น ทรงแรปเตอร์นะครับทรงแรปเตอร์นะครับจะทรงอย่างนี้เลยนะครับของเดิมนะครับจะเป็นของโครเมียมนะครับแต่เราคือลูกค้าหมดนะครับผมอาจจะสไตล์อาจจะไม่สปอร์ตนะครับผมคำว่า Everest นะครับผม Everest ตัวนี้อะคริลิกนะครับเป็นสีดำเงาให้ด้วยนะครับผมตัดกับสีขาวนะครับผมส่วนการชน หน้านะครับผมกันชนหน้าตัวนี้ มันเป็น ของเดิมที่มาจากโรงงานนะครับแต่นะครับจะเป็นการทำสี นะครับผมคือทำสีตัวนี้ครับได้มาตรฐานนะครับผมเพราะว่าเราถอดเอาไปทำสีนะครับจากร้านนะครับร้านทำสีที่ได้มาตรฐานนะครับผมอันนี้ทำสีตกแต่งให้ฟรีด้วยนะครับผม แล้วเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์4จุดมีเหมือนเดิมนะครับผม ทำสีอย่างดีนะครับคันนี้ ต่อมานะครับผม พวกแก้มข้างนะครับผมแล้วก็ กระจกนะครับตัวนี้นะครับจะไม่ใช่ชุดครอบนะครับมันจะไม่หนานูนขึ้นไปนะครับตัวนี้จะทำสีเช่นเดียวกันครับทำสีชุดเดียวกันนะครับของกับชุดกระจังหน้ากันชนหน้านะครับผมแล้วก็กันชนท้ายนะครับผมจะทำสีเป็นเซตเดียวกันราคาอาจจะสูงหน่อยนะครับแต่ว่านะครับผมคุณภาพนะครับมาตรฐานดีแน่นอนแล้วครับแล้วก็ดีกว่าชุดครอบด้วยนะครับ มือจับนะครับตัวนี้ก็ทำสีเช่นเดียวกันถอดไปทำสีนะครับผมส่วน เบ้ากันรอยนะครับ ตัวนี้ก็แถมให้เป็นสีดำ ด้านเช่นเดียวกันนะครับ ชายบันไดนะครับปกติชายบันไดตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับผมตัดกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นการถอดเอาไปทำสีเช่นเดียวกันนะครับ คอนเซปต์นะครับคือถอดไปทำสีหมดเลยนะครับ ให้เป็นสีดำดุนะครับ ล้อแม็กนะครับล้อแม็กที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเป็นล้อแม็กของ Fuel นะครับผมยาง BF นะครับผม Fuel แท้จากนอกเลยครับยาง BF นะครับแล้วก็ลายวาเปอร์นะครับเป็นลายที่ยอดนิยมนะครับผมหรือลูกค้าอยากได้ลายไหนสามารถ request ได้นะครับ ตอนนี้อากาศครึ้มๆแล้วฝนเริ่มตกแล้วนะครับผม ส่วนของแถม ของคืนลูกค้านะครับก็คือท่อนะครับแล้วคือลูกค้านะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับคือลูกค้าไปนะครับผมแล้วก็มีครับที่แถมให้ก็มีถาดท้ายนะครับมีพรมแล้วไม่พอนะครับผมมีพรม 5D แล้วไม่พอนะครับยังมีถาดท้ายแถมให้อีกนะครับผมเอาไว้ใส่ของนะครับผมจะไม่เปื้อนพรมนะครับแล้วก็ มี ผ้าคลุมรถนะครับให้ด้วยนะครับของ Standard นะครับแล้วก็ จะมีพรมของเดิมที่มากับรถนะครับอันนี้เราก็คืนให้ลูกค้าหมดนะครับผม ก็เป็นระบบแฮนด์ฟรีนะครับผม ใช้เท้าเตะนะครับอากาศครึมๆแล้ว นะครับผม ท่อนะครับท่อ SKF นะครับท่อตัวนี้นะครับเป็นท่อสูตรนะครับผมมีใบ cer ด้วยนะครับ ขอรีวิวต่อเลยนะครับเมื่อกี้นะครับอยู่ที่ร้านล้างนะครับแล้วฝนมันตกพอดีนะครับผมพอดีนะครับเรามาที่ร้านนะครับบ้านลูกค้าแล้วนะครับจุดส่งมอบเลยนะครับผมอาจจะดูข้างทางนะครับผมว่าบ้านลูกค้านะครับเปิดบริษัทนะครับผม ว่างๆนะครับมาระนองนะครับก็แวะมาหาลูกค้าได้นะครับอยากจะซื้อนะครับของนะครับของเบตเตอร์เลตต่างๆนะครับผมของ PJ Auto Supply นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่หน้าร้านเลยนะครับผม เดี๋ยวมารีวิวกันต่อนะครับตัว Everest ขับ 4 ตัวนี้นะครับผมข้างในนะครับมีอะไรบ้างอาจจะออกบอกไม่หมดนะครับเมื่อกี้นี้นะครับฝนตกนะครับ พรมนะครับผมตัวนี้นะครับมีการเอาของนะครับลงที่ร้านไปแล้วนะครับผมเลยขอรีวิวต่อนะครับพรมนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นพรม 5D 9D ที่เรียกกันนะครับเลือกสีได้ครับลายได้นะครับตัวนี้นะครับเลือกลายเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะครับลูกค้าเลือกนะครับแล้วมี scuff plate ตัวนี้ครับแถม scuff plate กันรอยให้ด้วยนะครับคำว่า Everest นะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับผมตัวนี้นะครับคิ้วกันศาสตร์แบบหนานะครับ ติดให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ รถเพิ่งล้างมานะครับผมยังไงนะครับก็มาส่งลูกค้าถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับก็ถือว่าอากาศยังไงก็ต้องล้างนะครับอาจจะเปื้อนหน่อยนะครับพอดีช่วงนี้นะครับช่วงปลายฝนแล้วครับต้นหนาวนะครับอยู่ที่ระนองนะครับ หน้าจอนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอซิงค์3นะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับผมตัวนี้เสียงเตือนนะครับผมเพราะระบบไฟนะครับผมเปิด auto แล้วนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นไฟ auto นะครับเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับหรือว่าปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับส่วนไฟ auto นะครับไฟสูงนะครับไฟสูงต่ำไฟสูงจะปรับต่ำโดยอัตโนมัตินะครับตัวนี้นะครับล้ำนะครับ ส่วนเบาะนะครับเบาะไฟฟ้านะครับปรับคู่หน้านะครับปรับคู่หน้าได้เลย มีเฉพาะตัวไทเทเนียมพัทนะครับผม ตัว1599กับตัว1799นะครับ วันนี้เลิกงามยามดีนะครับผมพอดีนะครับแต่งนะครับตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับผมอยากได้รถยนต์ Ford นะครับจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับแล้วก็ส่งฟรีนะครับส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับลูกค้านะครับอยู่ที่ไหนก็ทั้งนะครับผมอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับผมเราสามารถที่จะส่งลูกค้าได้เลยนะครับ แล้วก็การตกแต่งนะครับจะเป็นการตกแต่งฟรีนะครับเป็นดอกเบี้ยต่ำนะครับผม ให้คุ้มนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงครับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับผมหรือว่ากดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็นะครับสนใจรถยนต์ Ford นะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับผมจารึกนะครับที่สาขาการขาย Ford ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับบรรยากาศท่ามกลางสายฝนเลยนะครับผมฝนเพิ่งตกไปนะครับผม เมื่อกี้นี่เองนะครับยังไม่หยุดดีนะครับผมเดี๋ยวยังไงนะครับผมจะต้อง กลับไปที่ปทุมแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ครับตัวนี้นะครับไฟถอยนะครับจะเป็นไฟถอยไฟสีขาวนะครับไฟเบรกจะเป็นไฟสีแดงนะครับสวยงามนะครับ ไม่แยงตานะครับผมเพราะว่าตัวนี้นะครับเราจะ ต่อกับไฟเบรกและไฟถอยนะครับผม เวลารถวิ่งนะครับตัวนี้จะไม่ขึ้นไฟสีนะครับให้มันแยงตานะครับ สวยงามไหมครับพ่อสวยงาม <laughs> อันนี้ล็อกระบบแฮนด์ฟรีนะครับพอดีกุญแจอยู่ด้านล่างท้ายนะครับผม นะครับสามารถเปิดประตูได้เลย นะครับ ครับสวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับผมมาส่งมอบรถลูกค้านะครับผมที่จังหวัดระนองนะครับที่ต่างจังหวัดส่งถึงบ้านเลยครับส่งที่ ร้านของลูกค้าเลยนะครับผมถ้าอย่างไรนะครับมาเที่ยวระนองก็มาที่นี่ได้นะครับผม ขอถามความรู้สึกนะครับของคุณพ่อหน่อยครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับโอเคครับตรงปกกับที่เห็นในคลิปครับผม <laughs> โอเคเลยครับผม
อยากจะช่วยแนะนำอะไรได้ไหมคุณพ่อ
อ๋อครับก็เห็นของคุณจารึกโพสต์อยู่ใน YouTube อะนะฮะก็ไปดูอยู่ในหลายๆคลิปแล้วก็เจอของคุณจารึกก็ต้องการแบบนี้ถ้าเราแต่งเองอาจจะไม่มีไอเดียนะฮะทีนี้เขาก็แต่งมาก็โอเคไม่เยอะกำลังพอดีพอดีสำหรับวัยผมนะฮะ <laughs> แล้วก็นำส่งก็ตามเวลาแล้วก็ตรงปกทุกอย่าง ก็ขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณครับคุณพ่อยังไงนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับโทรมาคุยนะครับปรึกษาผมได้นะครับการแต่งครับเราแต่งหลายสไตล์นะครับแล้วก็ให้ยินดีให้คำแนะนำนะครับแต่งนะครับสไตล์นี้นะครับด้วยอุปกรณ์มาตรฐานนะครับผมแล้วก็การทำสีนะครับที่สีนะครับได้คุณภาพนะครับเราไม่ได้ทำหลอกๆนะครับผม ถ้าอยากลูกค้านะครับที่สนใจนะครับแต่ว่ายังไม่มั่นใจนะครับที่จะออกรถนะครับผมที่ผมนะครับผมสามารถโทรมาพูดคุยกันได้นะครับผมก็ เข้าใจนะครับผมว่าบางทีเราไม่เคยเห็นหน้ากันนะครับผมแต่นะครับอยากให้ ยืนยันนะครับทางลูกค้านะครับว่าทำไมต้องออกรถกับผมนะครับผมทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่ครับติดต่อทางไลน์อย่างเดียว
ใช่
แชทกัน 2-3 บรรทัดก็มาตามที่รับปากกันนะครับโอเค
ครับผม อย่างไรนะครับอย่าลืมนะครับมาพิสูจน์ได้นะครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อครับผม